I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับช่องป่าปอนPG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมต้นมะม่วงร่วงหน้าบ้านอีกแล้วนะครับอ่ะไป ก็วันนี้ปาทุนมา 3,000 นะครับทุกคนนะเมื่อวานโอ้โหโดนหนักมากนะครับนะ <laughs> เมื่อวานโดนไม่หนักวันนี้จะมาแค่คันหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็จะขอซื้อฟีเจอร์ไปเลยแล้วกันนะครับขอไป bet เท่าไหร่ดี bet 10ก่อนแล้วกันนะครับไปขอแบบลองพื้นไว้ก่อนนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะครับผม คือต้องมาแบบเต็มกระบี้ เกมนี้ก็ต้องเน้นแบบว่าตัวคูณนะครับ โอเคซองเหลืองมาแล้วนะครับ อ่ะสวยพี่สวย ผมไม่เคยได้ซองสีเหลือง3ซองเลยนะ โอเคซองสีแดงมาว่ะแต่ซองสีแดงนะครับมันก็จะแจกแค่รอบเดียวนะครับทุกคนนะ โอเค แล้วก็ซองสีแดงนะครับ3ซองนะครับก็จะเป็นซองสีเหลือง1ซองนะมันจะรวมกันนะครับ โอ้โหเกือบได้ซองสีแดงนะครับอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะ โอ้โห ถ้าว่าไม้นี้คือจบเลยนะ โอ้โหซองสีเหลืองมา เกือบกิด <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ เรียบร้อย <coughs> มาซองสีเหลือง3ซองนะครับบันเทิงแล้วแหละจังหวะนี้นะครับ โอ้ยแจกยาวๆนะครับ ขอสีเหลืองอีกซองนึง ถ้ามันมาสีเหลืองอีกซองนึงมันก็จะเต็มคาราเบลนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้นะฮะผมเคยได้สูงสุดแค่3ซองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงนะครับ อ่ะโอเคแจกรัวๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอคนละ1ไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูเนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หยุด โอ้โหเลย โอเคแจกยาวๆนะครับนี่เป็นไงคูณ30น่าจะมีอยู่แล้ว โอ้ย30 32หลายอันมากนะครับ หยุดหยุดโอ้โห ต้องการหนึ่งอีกหนึ่งซองอ่ะซองสีเหลืองนะครับ ถ้ามานี่เต็มเลยสุดยอดนะ <laughs> ขอให้มาเถอะ เมื่อวานโดนหนักนะ โดนไปหมื่นกว่าเมื่อวาน เซ็ง โอเคเงินเดือนก็จะออกแล้วนะครับนะ แต่ส่วนมากสิ้นเดือนมันก็จะ โอเคหน่อยนะ โอ้ยมีคูณ40นะครับ เอาเรื่องนะครับ4 32 4 4 16 4 5 20นี่ เห็นไง น่าจะแตกแต่ไม้แรกเลยทุกคนเลย ลูกนี้โอ้โหลูกนี้น่าจะซื้อเบส30ไปเลยนะผมก็ลังเลแล้วแหละเมื่อกี้น่าจะจัดเบส30ไปเลยนะ เอ้ย กะว่าจะจัด30ไปเลยเมื่อกี้ลังเลลังเลอยู่นะครับ โอ้โหคูณแบบโหดทุกคนดูโหดโหดนะครับ น่าจะถึง50นะ ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงรอบเดียว โอ้โห โอเค โอ้โห528สุดยอด โอ้โหทุกคนซื้อไว้อะไหรซื้อไป700 700กว่าแต่9,000กว่าเฉยโอ้โห สุดไม่สุดนะครับไม่พูดเยอะไม่อยากจะไปต่อเลยกี่นาทีวะเนี่ย4 นาทีกว่าโอเคไม้เดียวรู้เรื่องนะครับทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมา ซื้อใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะก็เจอกันใหม่นะครับ EP หน้าอ่ะผมจะจำเป็น2 EP แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิป อีกคลิปหนึ่งผมก็ต่อจากนี้ไปเลยนะครับเป็น EP ที่2โอเคไหมอ่ะโอเคก็เจอกัน EP ที่2นะครับบ๊ายบายจุกโล